ครับขั้นตอนการถอดเฟรมด้านข้างของเครื่อง OKI ES4132 นะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ถอดฐานล่างออกเลยครับ เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็เปิดฝาบนขึ้นมาซึ่งไม่มีชุดหมึกชุดดำนะครับ เอาชุด transfer ออกได้เลยครับ ยกหูสีน้ำเงินด้านข้างซ้ายขวานี่นะครับ ก็สามารถเอาออกได้เลยครับ แล้วก็ถอดเฟรมด้านซ้ายและขวานะครับ ด้านขวาจะมีน็อตด้านหลังแค่หนึ่งตัวนะครับ เปิดฝาด้านหลังออกเลยนะครับ แล้วก็วิธีการงัดเปิด ชุด MPT จะมีช่องแบบนี้ครับสำหรับเพื่อให้เรา งัดได้นะครับตามตัวของเขา ตัวนี้ก็งัดด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็ ตะแคงเครื่องก็ได้นะครับ เพื่อง่ายในการทำงาน งัดด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง จะงัดยากนิดนึงเพราะมันติด ปลั๊กไฟตัวนี้ครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆงัดครับ นี่ครับ ก็หลุดก็ เปิดฝาด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ก็มันจะมีตัวล็อกตัวด้านในตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ที่แกะยากนิดนึง เนี่ยครับก็ยกขึ้นแล้วงัดนะครับ วันนี้ก็สายนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็เปิดเอาออกได้เลยครับ ตัวล็อกตัวนี้ที่มันออกยากครับ ก็คือมันจะมีตัวนี้ครับ ซึ่งล็อกกับ ตัวเหล็กตัวนี้ครับ ที่มันตัวเกี่ยวขึ้นไป เป็นตัวงอเข้าไปครับ โอเคครับ ไม่ก๊อปเลย แล้วก็ ฝาด้านซ้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับแกะด้านข้างที่มี ด้านหน้าก็ได้ครับนะครับ ที่มีร่องแบบนี้ครับ ก็พวงดันไปเลยครับ เหมือนกันครับ งัดจากด้านล่างแล้วก็ ด้านข้างครับ นี่ครับ ประมาณนี้ด้านซ้ายแกะง่ายครับ